เราจะเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ ช๊อปอาหารนะคะ ที่เมนูนี่นะคะ ขนมปังนี่ very good this is. โอเค Enjoy life. มะม่วงนะคะ มะม่วงแพงมาก 24 โครนนะคะ ต่อหน่วย หน่วยละ 150 บาท มะม่วงประเทศนอร์เวย์ ส่งมาจากสเปน โอ้ ไม่ใช่สเปนนะคะ บราซิล บราซิล จะพาไปช๊อปอาหารกัน นี่มะพร้าวน้อยนะ มะพร้าวน้อย มะพร้าวน้อย หมากแตงโมนะ ฮันนี่ ฮันนี่ หมากแตงโมน้ำผึ้งนะคะ แตงโมน้ำผึ้ง กิโลละ 120 ผลไม้สดเยอะแยะนะคะ ผลไม้สดเยอะแยะ เยอะแยะ กินอะไรตามมาที่นี่เลยนะคะ สดๆ ใหม่ๆ นี่เขาเรียกว่าลูกพลับนะคะ ลูกพลับ ลูกพลับ ลูกละ 5 โครน 5 3 15 ของหวานนะคะ ชอบมากของหวานเนี่ย กินแล้วจะได้หวานๆ นะคะ เค้กเราก็เยอะแยะนะคะ เค้ก เค้ก เค้กกับโดนัทนะคะ ชอบโดนัทนะคะ โดนัท ใครอยากกินโดนัทมาทางนี้นะคะ กล่องละ 150 บาทนะคะ โดนัท สองชิ้น 150 นะคะ Very good, very good. ฝรั่งเศสนะคะ Jeg har sjokolade. Ja.
Kake?
Sjokolade.
เนี่ยเขาชอบ แนะนำเขา Vil du ha det? นะ Two for 30.
Ikke så jævla billig, altså.
Eller to pakke สองกล่อง To pakke til 30. Du kan shoot
Ja.
tattoo den for
Ja.
Du liker. Kan ta den eller med
Ja. Kanskje.
Shoot.
Croissant. Det er
Eller croissant. ฮะฮะ Så dyrt.
Ja, what do you want? To
This better.
Ok.
That. Yeah, okay. โอเค นี่ก็ได้ฮะขนมปังร้านนี้อร่อยนะคะ ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ใส่ Eller vil du ha det?
Hæ?
Eller det? Favoritt.
Kan vi prøve? Det er dyrt, da. Det kan vi prøve.
Ta en.
Ja.
Du vil. Jeg bare ser det. มักแคนมักแคนนะ Hva koster?
Vil du ha?
Hva koster?
Hæ? Nei, jeg vet ikke, jeg nå.
ฮะ Hva koster?
Nei, det står ikke.
49 Det her เฮียเขาเจอว่าเราชอบขนมแมคแคนนะคะ
980. 90 crowns.
Det er bedre billig.
Ja.
For you ล่ะคริสต์มาสนะคะคริสต์มาสขนมคริสต์มาสเยอะแยะนะคะ ขนมคริสต์มาสเยอะแยะเนี่ยฝรั่งฝรั่งบูติกเมนี่มาซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเมนีเมนีคอมพานีบริษัทเมนีนะคะ Kjempegod også เนี่ย Kanskje you can ship the with the wind have better have been there also. เนี่ยเขาชอบขนมปังนะคะ โอเค perfect เลย ดูเนื้อนะคะ เนื้อหมูเนื้อ ไปทำคริสต์มาสงานคริสต์มาสเขาจะทำอบหมูอย่างนี้นะคะทำมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ เนื้อกวางก็มีนะคะ เนื้อกวาง อันนี้ก็เป็นอาหารที่สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว อาหารที่สุกแล้วนะคะ น่องไก่ ไก่ เป็ดเป็นตัว ไก่เป็นตัวอบนะคะ นะฮะ ทางนี้ก็เป็นชีสนะคะ ชีส ชีส ฝรั่งชอบชีสนะคะ Ta en. They have some caviar here. You think so? หาดูไข่คาเวียร์นะคะ คาเวียร์ ทำซูชินะคะ ตรงไหนเนาะไข่คาเวียร์ คาเวียร์ ไอ้ชีสนะคะ ร้านฝรั่งเศสนะคะ นี่ แกะนะคะ เนี่ยแกะ แบะ เนื้อแกะ Lamb ดูสิ <laughs> แบะ Quality high class.
Expensive.
เนี่ยเขาได้จินโทนิกกับเบียร์ขิงเนาะ Oh my god. <laughs> โอ้ คอนโทรล เดโบรกันนี่เลย ฝรั่งเนี่ย รู้จักเนาะ ครับ รอคิวจ่ายตังค์นะคะ ทางนี้ก็เป็นขนมของหวานนะคะ ของหวานเด็กๆก็ชอบ แก่ๆก็ชอบนะคะ ช็อกโกแลตอะไร ช็อกโกแลตนะคะ ของหวานเด็กๆ เด็กๆ หนุ่มๆ แก่ๆ ก็ชอบกินนะคะ เข้าคิวจ่ายตังค์กัน